ไม่ว่าไร
เพื่อนๆครับเห็นไหมครับ
แม่สละได้ลูกอิ่มแป้แม่
วันพระนะครับผม
ทนเอา
วันพระแปดค่ำแรมแปดค่ำนะครับ
ใครไหนเล่าเฝ้าอบรม
เรามาทำบุญ มาไหว้พระกันนะครับ
บ่มนิสัย แม่เต็มใจ
เอา ภาพ
ไม่ท้อแท้
บรรยากาศในวัดพระธาตุพนมมาให้ชมกันนะครับ
คอยแม่เฝ้า
เนี่ยมุมนี้ก็จะสวยมาก
พระคุณแม่
เสียงนกดังมาก
ลูก ฉันช่วยบรรเทา
นะครับ เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้บ้านเขา
ใครไหนเล่า
นี่เลยครับ
รัก
โอ้โห
แม่ท่านเอ่ย
เถียงกัน <laughs> นี่
วัน
ตรงนี้ด้วยนะครับ
เกิดยิ่งใหญ
อ่ะนะครั่บ
ใครคอยแล้
ก็เป็นบรรยากาศที่
ง
เอ่อชื่นใจนะครับผมนะมีโอกาสก็มาทำบุญนะครับ
น้องใจ ไม่บ่นโอ้ลูกน้อย จงห้ามล้น
นะที่วัดพระธาตุพนมนะครับ
ละเพ
ยังได้ยินเสียงเอ่อพระสวดมนต์นะครับ
วันเกิดส่งชื่นท่านเริ่มวันใจ
ครับเพื่อนๆ
อีกมุมหนึ่งสิ้นแล้วน่าเศร้าแท้
นะครับ
เห็น
นี่เดินออกไปข้างนอก
หายและคอยแล้
แต่ก็ยังถ่ายได้นะครับ
โอ้วันนั้นเป็นวัน
ใช้มือถือถ่ายภาพนะครับผม เราคิดออกมาตรงนี้เรา ต้นไม้ทุกต้นนะครับ นกเขาจะกลับเข้ารังเป็นบ้านเขานะครับผม อันนี้คือเดินออกมารอบกำแพงแก้วแล้วนะครับ เป็นมุมมืดนะครับผม มาทำบุญนะครับ ชื่นใจ สบายใจนะครับนำดอกบัว ที่เราพับมา ถวาย ให้กับองค์พระธาตุพนมนะครับ แล้วก็ เอ่อ นำดอกบัวที่กัลยาณมิตรนะครับ เอ่อ มอบนะครับ ให้เราพับให้นะครับ มัดให้ อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ด้านนอก เนี่ยนะครับ เดี๋ยวรถเราก็จอดตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ มาทุกวันครับ บ้านอยู่ เลยวัดไปไม่ไกลครับ เห็นไหมครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ทุกท่าน นะบรรยากาศดีๆนะครับ เงียบๆ เพราะว่า เอ่อ จะไม่มีผู้คนเข้ามาเอารถเข้ามาข้างในสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจอดข้างนอกได้สะดวก และประตูทางเข้าเนี่ย มีมุมเดียวนะครับ ทางด้านหลังวัดทางด้านทิศใต้นะครับผม นะคลิปนี้ก็เลย แต่แอดมินมาพยายามจะมาทุกวันนะครับ มา ถึงแม้ไม่ได้มีลูกค้า สั่งให้ถวายดอกบัวออนไลน์ แต่เราก็มานะครับ แต่วันนี้วันพระนี้และวันพระที่แล้วนะครับ ก็มีกัลยาณมิตรนะครับ เอ่อร่วม อยากจะถวายดอกบัวออนไลน์นะครับ โทรมาแชทมาแต่กรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อจะให้แอดมิน พับดอกบัวนะครับ ตามที่เจตนารมณ์แล้วก็โอนเงินมาให้ เราก็เอาไปมอบให้นะครับ ให้ทาง ผู้ที่ มีจุดวัตถุประสงค์ที่อยากจะทำบุญนะครับ อนุโมทนาครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะกลับบ้านแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม อ่านะครับ บ๊ายบายครับ